สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเลือก Gadget ประเภท Wearable Device หรืออุปกรณ์สวมใส่ให้เหมาะกับการใช้งานกันนะครับ Gadget ประเภท Wearable Device เป็นอุปกรณ์สำหรับสวมใส่ เพื่อติดตามและบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน สามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง Activity Tracker หรืออุปกรณ์ติดตามการทำกิจกรรม สอง Sport Tracker หรืออุปกรณ์ติดตามการเล่นกีฬา สาม Smart Watch หรือนาฬิกาอัจฉริยะ แต่ละประเภทมีรายละเอียดอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง Activity Tracker หรืออุปกรณ์ติดตามการทำกิจกรรม เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน ผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หรือเริ่มต้นออกกำลังกาย สามารถวัดการเผาผลาญแคลอรี่ จากการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวัน สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมการนอน ช่วยให้คุณรู้ว่าร่างกายมีการเผาผลาญแคลอรี่ หรือพฤติกรรมการนอนเป็นอย่างไร และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสม เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ประเภทที่ สอง Sport Tracker หรืออุปกรณ์ติดตามการเล่นกีฬา เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการออกกำลังกายเป็นประจำ หรือนักกีฬา สามารถวัดความเร็วและระยะทางในการเล่นกีฬาชนิดต่างๆ สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถระบุตำแหน่ง พร้อมแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ช่วยให้คุณรู้ว่าสมรรถภาพของร่างกายเป็นอย่างไร เพื่อกำหนดการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเอง ประเภทที่ สาม Smart Watch หรือนาฬิกาอัจฉริยะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเทคโนโลยี หรือผู้ที่ชอบออกกำลังกาย และไม่ต้องการพลาดการติดต่อ สามารถเชื่อมต่อกับการใช้งานสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีสายเข้า เอส เอ็ม เอส อีเมล บางรุ่นสามารถเป็นรีโมทควบคุมเพลง และถ่ายรูปบนสมาร์ทโฟนได้ ช่วยให้คุณสามารถออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆได้ โดยไม่พลาดทุกการติดต่อ นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกใส่ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย เช่น ใช้แบบคลิปสำหรับติดตามร่างกาย สวมแบบสายรัดข้อมือเป็นเครื่องประดับ หรือสวมเป็นนาฬิกาข้อมือก็สามารถทำได้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพนักงานผู้เชี่ยวชาญของเราได้ที่ AIS Shop ครับ